อึ้งยงมาด้วยไหม
ทำทำงานอยู่ที่ร้าน
ไม่ใช่นะอันนี้หยอกนะครับ
ชื่นชอบ
ครับ
ก็เลยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็ไอ้ก๋วยเจ๋งไปแล้วกัน เกิดมาก็ไอ้ก๋วยเจ๋งไปเลยอะไรอย่างนี้
อ่า ครับผม
ประมาณว่าอารมณ์ว่าเฮ้ยชอบจริงหรือเปล่า
อืม
เอาสาลี่ลากไปเองเลยนะ
เออ
อย่าอย่าจ้างนะห้ามใช้ตังค์
โอ้โห
โอ้เราก็เราก็ถึกมากแบบว่า
โอ้โห
ซื้อสาลี่วะลากไปเองไปคนเดียว
เออ
service เองแข่งเอง
สวัสดีครับโอ้โหผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตองสาม
สวัสดีครับ
ซี เจ Motor Sport นะครับวันนี้เรามาทำรายการแดดครับฟุก
ครับผม วันนี้เราจะมาตามหาพี่ชายคนหนึ่งแกมีนามชื่อว่ากล้วยเจ๋งครับ
ก๋วยเจ๋งที่มีเมียเป็นอึ้งยงใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ แกชื่อกล้วยเจ๋งไดโน่ครับ
เป็นก๋วยเจ๋งมีไดโน่ตามมาหมายความว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของไดโน่
อ่าใช่ครับ
เออแต่ก่อนที่จะไปเจอพี่ก๋วยเจ๋งอ่ะเดี๋ยวเราเดินเดินตามไปด้วยแดดร้อนมากเลยนะ
อ่ามากันเลย
คืออย่างนี้ เรามาพูดกันก่อนว่า ซี เจ ตองสามของเราเราทำอะไรบ้างครับฟุก
โอเค เราก็เป็นโรงงานผลิตช่วงล่างลูกหมากรถยนต์นะครับยี่ห้อตองสามและ
ครับผม
ซี เจ นะครับ
อ่า
แล้วก็มีศูนย์บริการชื่อว่า CJ AUTO โชจุงลูกหมาก
ครับ
ครับ รับซ่อมช่วงล่างลูกหมากรถยนต์ทุกชนิด
อืม
ญี่ปุ่น ยุโรปซุปเปอร์คาร์คลาสสิก
อ้อ อ้อ
ได้หมด มี สี่ สาขาทั่วประเทศไทยนะครับผม
เออ
ก็มีพระรามสี่ รามอินทรา บางนา พระรามสอง
โอ้โหพระรามสี่รามอินทราบางนาพระรามสองเป็นศูนย์โชจุ่งและที่สำคัญคืออีโคก็ซ่อมได้
ใช่ ใช่ ได้
รถบ้านซ่อมได้หมด
ได้หมด
แล้วที่สำคัญแล้วก็ซ่อมซุปเปอร์คาร์ได้ด้วย
ได้ครับ
ได้หมดเลยซุปเปอร์คาร์นี่ได้ได้ทุกยี่ห้อทุกค่ายเลยป่ะ
ได้หมด
เออมีค่ายอะไรบ้าง
แลมโบ
ปอร์เช่
เฟอร์รารี่
อ๋อแลมโบฟอร์ด
อ่า
ได้หมดเลยนะฮะรถบ้านก็ดีเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหามาซ่อมที่สี่สาขานี้ได้เลยนะเดี๋ยวก่อนนะนี่เราเดินมาเข้าเข้ามาเขตพื้นที่ใครนะฮะ
ได้หมดครับ อ่า
ใครเนี่ยนี่ใช่ใช่ก๋วยเจ๋งนะเห็นป้ายเขียนว่าก๋วยเจ๋ง
ใช่เลย
ก๋วยเจ๋งอาหารทะเล เอ้ยไม่ใช่ก๋วยเจ๋ง
ก๋วยเจ๋งไดโนเสาร์
ไดเออแฮ่เอออ่ะก๋วยเจ๋งไดโน่ถูกแล้วนะฮะตอนนี้อ้าวแล้วพี่ก๋วยเจ๋งอยู่ไหนครับผม ตามหาพี่ก๋วยเจ๋งหน่อยครับปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมเจอ
พี่ก๋วยเจ๋ง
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 เอ้ย
อ่านั่นไง
ใช่ปะเนี่ยใช่เปล่า
ใช่แล้ว โอ้แก แกนี่ชอบปั่นจักรยานมาก
โอ้โหสวัสดีครับพี่
พี่ก๋วยเจ๋งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ อึ้งยงมาด้วยไหม
ทำทำงานอยู่ที่ร้าน
<laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้หยอกนะครับพี่ก๋วยเจ๋งไดโน่นะฮะ
ครับ
ชื่อจริงของเขาคือเกียรติพันธ์ไผ่เจริญเป็นชื่อที่มีชื่ออยู่บนโพเดียมตลอดเวลานะครับต่อการแข่งขันในวงการมอเตอร์สปอร์ต
ครับผม
ใช่
ฟุกพี่ก๋วยเจ๋ง
ครับผม
แดดร้อนขนาดนี้
เราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ
ไปครับพี่ไป
โอเคครับ
ไปฮะไปฮะไปคุยกันหน่อยฮะ
I feel nauseous, believe me.
ครับผม
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns.
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ก๋วยเจ๋งไดโน่นะครับเกียรติพันธ์ไผ่เจริญ
ครับผม
ครับ
นักแข่งมากฝีมือนะครับผม
ครับผม ครับ
อืมคือต้องบอกว่าชื่อเกียรติพันธ์ไผ่เจริญเนี่ยใครที่ใครอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตจะรู้ตลอดว่าจะต้องมีโพเดียมมีรางวัล แล้วก็รถที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะรางวัลเต็ม
ครับผม
ของเต็มมีของมาเยอะ จริงๆมีถ้วยเยอะนะ แต่ว่าวันนี้เอามาโชว์แบบว่าให้เห็นก่อนเป็นน้ำจิ้มแล้วที่รถอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นรถของพี่ก๋วยเจ๋งเอง
ครับ อ่าฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะยังไม่พูดถึงเรื่องของการแข่งขันในมอเตอร์สปอร์ตนะ เรามาทำความรู้จักกับพี่ก๋วยเจ๋งเนี่ยให้ดีขึ้นไหม
ดีครับ
ได้ครับ
ดีป่ะเพราะว่าปกติเราเจอแต่ในสนามมันก็คุยแต่เรื่องแข่งรถ
อ่ามาดนักแข่ง
เราอยากรู้จักพี่ก๋วยเจ๋งว่าปกติพี่ก๋วยเจ๋งทำอะไร
ใช่
มาจากไหนทำไมถึงชื่อก๋วยเจ๋ง
อ่า
เอ
<laughs>
ออ่ะพี่ก๋วยเจ๋งเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือชื่อชื่อกล้วยเจ๋งเนี่ยครับ
ครับ
มามาจากสมัยตอนที่ผมโตเนี่ย
ครับ
ยุคนั้นเป็นยุคที่มังกรหยกดัง
อ่า
อ่า ก็เพราะว่าเพราะว่าผมก็ตอนนี้ก็สี่สิบสี่สิบสี่แล้วนะ
ครับ
ครับ
อ่าสี่สิบสี่ละมันก็ยุคที่มังกรหยกดังพอดีแต่แต่ตอนนั้นเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นชอบ
ผม อ่า ครับ
ก็เลยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็ไอ้กล้วยเจ๋งไปแล้วกัน <laughs> เกิดมาก็ไอ้กล้วยเจ๋งไปเลยอะไรอย่างนี้
อ่า ครับผม
ก็เป็นกล้วยเจ๋งมาจนวันนี้แหละครับ
จนทุกวันนี้
ใช่
นะ แล้วปกติเนี่ย ใช้ชีวิตยังไงแบบว่าอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตก่อนมาเข้ามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมามาเข้าวงการแบบอะไรมาก่อนไหมฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราเป็นเราเป็นเหมือนวัยรุ่นผู้ชายทั่วไปที่เราชอบรถ
ครับ ครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนเราก็แต่งรถซิ่งขับรถซิ่งกับเพื่อนมีทีมรถนะสมัยก่อนมันต้องมีทีมรถอะไรเงี้ย
อ่า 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 ครับ
แล้วพอมันถึงจุดหนึ่งที่รุ่นพี่เขาพาไปในสนาม
ครับ
ให้ไปลองขับรถแข่งคันหนึ่งที่เขาทำ
อ่า
ครับ
ปรากฏว่ามันบอกเฮ้ยเนี่ยมันมันมันคือตัวตนของเรานี่หว่าที่เราลืมไป
อ๋อ เออ
ก็เลยไปซื้อ
อ่า
ไปหาซื้อรถบ้านมาคันหนึ่ง
ครับ
ไปซื้อ roll bar มาใส่ไปวิ่ง
อืม
car club ก่อน
อ่า
อ่า
ไปเริ่มวิ่งจากวิ่ง car club ก่อนไปลองดูก่อนว่าชอบจริงเปล่าวะ
อ่า เออ
เมียก็แบบว่าประมาณว่าอารมณ์ว่าเฮ้ยชอบจริงหรือเปล่า
อืม
เอาสาลี่ลากไปเองเลยนะ
เออ
อย่าอย่าจ้างนะห้ามใช้ตังค์
อ่า
โอ้
โอ้เราก็เราก็ถึกมากแบบว่า
โอ้โห
ซื้อสาลี่วะลากไปเองไปคน
เออ
ยอม
เดียว
เออ
service เองแข่งเอง
ถามจริงเอาสาลี่เลยเหรอ
จริง
สมัยนี้มันต้องรถสไลด์รถอะไร
ๆสลงสไลด์อ่ะ
อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นมันปีประมาณปีห้าเก้าสไลด์ยังไม่เยอะขนาดนี้
ครับ ครับ
ผมไปซื้อสาลี่มาเลย
อืม
ลากไปเมียแข่งอยู่สองสามสนามอ่ะเมียเห็นว่าเหนื่อยมากแต่ตั้งใจ
ครับ อืม
เมียเลยอนุญาตให้ใช้สไลด์
นี
อ่ืม
อ่ะ คือเห็นมีความพยายาม
<laughs> ใช่
ถูกไหมฮะแล้วพอมาถึงตอนที่ขับก่อนที่จะมาเป็น circuit เนี่ยคือขับในท้องถนนเหรอพี่ที่ว่ามี car club หรืออะไรอย่างงี้
คือสมัยก่อนเนี่ยตอนตอนตอนที่เราเรียนมหาลัยเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนผมใช้ชื่อ Non Eleven
อ่า
อ่าก็จะมีแก๊งมอรังสิตผมเล่นมอรังสิต
อ่าอ่าเอ้ามอรังสิตเหรอพี่
อ่า ใช่ผมอยู่รังสิต
อ๋อเอาพี่พี่คณะอะไรพี่คณะอะไร
<laughs> อ่าวิศวะครับ
วิศวะด้วยโอ้เดี๋ยวก่อนนะโคตรแหกโลกเลย
ครับ
เป็น
<laughs>
ไม่เกี่ยวกันเลย
วิศวกรเกี่ยวอะไรกับนักแข่งรถวะ
ก็ผม มันมันมันชอบครับคือคือคือทีมรถนั้นน่ะก็แต่งซิ่งทุกคนนะแล้วก็เป็นวิศวะหมดเลย
อืมอืม ครับ อืม
มีผมคนเดียวที่กลับมาเป็น circuit
ครับ
และอย่างที่บอกคือเราเริ่มจาก รถบ้านเอาไปตี roll bar
อ่า
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปวิ่ง car club ของรายการโตโย่เขาก่อน
ครับ อ่า
เริ่มชอบ
ครับ
เริ่มชอบก็เริ่มแบบเริ่มไปเยอะเริ่มเอา roll bar ออกตี roll bar ใหม่เป็นแบบเชื่อม spot ตัวถัง
อ่า
ทำเครื่องเพิ่มไปลงรุ่นของรายการ
อ๋อ ครับ
ก็ไปได้แชมป์ของเขาในรุ่นรายการเราก็เริ่มแบบเฮ้ย
เริ่มรู้สึกว่ามีแวว
เราอยาก เออเริ่ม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 เฮ้ยเริ่มเริ่มอยากแต่ว่าก่อนในระหว่างทางนั้นอ่ะ
อ่า
ผมเป็นคนทำอะไรผมจะชอบศึกษาอย่างจริงจังผมก็จะไปเรียนนะ
ครับ ครับ
ผมไปเรียนทั้ง skill driving ก่อน
อืม
ที่ทางพี่อั๋นกับพี่บัวเขาจัดอ่า
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไปเรียน Toyota Racing School
ครับ
ไปเรียน ทีอาร์
โอ้โห
เอ กับพี่ปีดา
โอ้โห
instructor คือพี่ปีดาด้วยนะ
เหรอ
ขับรถเป็น instructor ผมแล้วก็สอนผมแกเลยเป็นไอดอลผมทุกวันนี้
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เยอะไป
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้
<laughs>
ใช่
ใช่
คืออย่างนี้อ่ะ instructor ก็คือคนที่คอยแบบแนะนำในการขับแล้วขับแบบ
ใช่ใช่แนะนำในการขับ ใช่
racing school เนี่ยจะแตกต่างจากขับเหมือนเหมือนสอบใบขับขี่ขับรถอะไรนี่ถูกไหม
ใช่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 
ครับ
คนละเรื่องนะคืออย่างนี้
ใช่
เวลาขับในในในสนามเขาจะสอนเรื่องของลายการเข้าโค้งความเร่งอัตราความเร็วเหยียบเบรกอะไรอย่างนี้ทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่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 การการการใช้การใช้เรื่องของเบรกเรื่องของการใช้พวงมาลัยการเปลี่ยนเกียร์การมองลายอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม
อืม
ก็คือเริ่มฝึกจากตรงนั้นเลย
ก็คือเรียนเรียนหมดเลยครับแล้วก็ยังมีอีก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 ท่านหนึ่งที่ที่สอนผมเหมือนกันก็คืออาจารย์ตุ๋ย
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ
ครับ
อาจารย์ตุ๋ยกระทิงแดง
อ่ะโอ้โอ้โห
รักพงษ์สงวนพันธ์
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
อันนี้น่าน่าใช่ผมผมจะเป็นลูกศิษย์ระดับเทพๆทั้งนั้นเลย
ครับผมคือ
อืม
<laughs>
ถ้าเคยไปดูในเฟซของแกจะมีบุคคลเหล่านี้อยู่ในเฟซหมดเลย
ใช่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 ครับ
นะฮะ ก็คือพี่ปรีดาก็เพิ่งไปคว้าแชมป์มาด้วยล่าสุดนะครับก็แน่นอนคุณปรีดาตันติทรัพย์เนี่ยเป็นเป็น
ใช่ ใช่
Race Director นะครับของการแข่งขัน Thailand Super Series นะฮะพี่ตุ๋ยกระทิงแดงก็เป็น
ก็เป็นโอ้โห
โอ้โหปรมาจารย์
ปรมาจารย์
ปรมาจารย์
ปรมาจารย์เหมือนกัน
เออฟุกเป็นไงฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
<laughs>
เริ่มจากศูนย์อะนะพี่ก็เจ๋งเนาะ
เออใช่เริ่มเริ่มเริ่มจากไม่เป็นเลย
ไม่มีความรู้อะไรเลยเนาะ
อืม
แล้วก็เรียนครับแต่ผมเป็นคนชอบชอบเรียนชอบศึกษาผมอยากรู้อะไรที่มันแบบ จากพื้นฐาน basic แล้วก็ค่อยๆเติมเติมเติมไป
ครับสมมุติว่าผมไม่มีพื้นฐานเลยฟุกอ่ะฟุกอย่างฟุกเลยอ่ะฟุกฟุกไม่เป็นเลยอ่ะ
อ่าครับขับรถบ้านอย่างเดียว
ถ้าถ้าจะเริ่มต้นเป็นนักแข่งทำไงพี่
อย่างแรกเลยครับ ต้องมีรถก่อน
มีรถก่อน
<laughs> ต้องมีรถก่อน
อ่ะไม่เอารถมีแล้วอ่ะ
อ่ะสมมติสมมติรถมีแล้วก็
อืม
ผมจะแนะนำทุกคนที่อยากไปไปไปแข่งเนี่ยก็คือต้องเรียนครับ
ครับ ครับ
ให้เลือกเลยครับจะเรียนจะเรียนของอย่างอย่างของ อย่างอย่างของ ที อาร์ เอ ของพี่ปีดาก็ได้
อ่า Thailand Racing Academy
แล้วก็ อ่า Thailand Racing R ใช่แล้วก็มี เอ็ม อาร์ เอ ของอาจารย์ตุ๋ย
อ่า
เปิดเหมือนกัน
ครับ
ก็ก็จะสอนเรื่องของการขับเนี่ยลักษณะของการที่จะไปขับสำหรับ circuit
ครับ
จริงๆจังๆที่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 ผมแนะนำก็จะมีเสือสองสองที่นี้
อ่า ฮะ สองที่ที่เป็นสถาบันแบบคือการันตีอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยฟุกไปเรียนได้
อย่างนี้รถต้องเป็นรถยังไงพี่ก๋วยเจ๋งรถ
ใช่
อืม
บ้านรถทำ
คือก็ควรคือถ้าเป็นรถบ้านก็ควรที่จะ ตรวจเช็คก่อนอย่างเช่นคือรถบ้านเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ เรื่องของถ้าเราใช้งานหนักๆในการแข่ง circuit เนี่ยในในการซ้อมหรือการหนักๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของน้ำมันเบรกที่มันเดือดผ้าเบรกที่มัน
อืม
fade
ครับ
อืม
พวกเนี้ยแล้วก็ยางที่มันไม่ค่อยนั่นเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะเริ่มเนี่ยก็ก็คือต้องเริ่มเอาพวกนี้ไปเช็คก่อนที่เราจะไปสนามเพื่อไปเรียน
อ่า ครับ
ก็จะเริ่มเรียนได้
ถามว่ารถบ้านที่เป็น standard set เนี่ยเอาไปอยู่ในสนามเนี่ยมันมัน perform ได้ไหม
ถามว่ามันมันขับได้ครับแต่ว่าแต่ว่ามันต้องดูมันต้องดูก่อนว่ารถบ้านนั้นๆเนี่ยมันมันเป็นรถบ้านของเกรดไหน
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดเขาเป็น performance มาแล้วเนี่ยโอเคมันมันลงไปขับเป็น
ครับ
track day หรืออะไรเนี่ยได้แต่ว่าพอเราไปขับให้ให้มือขับที่ไปขับหนักๆจริงๆอ่ะ
ครับ
ก็จะไม่ค่อยอยู่เพราะว่า
ฮะ
เขาวิธีการใช้เบรกของนักขับ circuit จะไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็คือเบรกว่าอาจจะแบบ มันจะทนไม่ไหวในรอบคือขับได้ยืนระยะได้สักพักหนึ่งแต่ถ้าขับหนักๆเหมือนรถแข่งเลยเนี่ยจะไม่ได้
ครับ ไม่ได้
ใช่เพราะ
มันเหมือนทนไม่ได้ถูกไหมรับไม่ได้เรื่องของการใช้ความ
ใช่เพราะ สมมติสมมุติว่าเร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 าวิ่งไปสักห้ารอบสิบรอบเนี่ย
อืม
ครับ
โอเครถรถที่ performance มาจากโรงงานเนี่ย
ครับ
ถ้าเราอัดมันหนักๆเนี่ยโอเคสัก แปดเก้าแปดเจ็ดแปดรอบอาจจะได้พอเก้าสิบสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มแบบเฮ้ยเบรกแม่งเริ่ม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 น้ำหนักเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ครับ เริ่มรวนแล้วอ่า ครับ
ยางแม่งเริ่มแบบเฮ้ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ยางแข่งไง
อืม
มันคือยางรถบ้านที่เขาทำมาเพราะฉะนั้นมันจะได้ถึงระดับหนึ่ง
ครับ อื
ถามว่ามันได้ไหมมันได้แต่ว่ามันได้ระดับหนึ่ง
ม ได้ แต่แต่แต่คือไม่ตลอด
อ่า
การการแข่งขันอะไรอย่างนี้
ใช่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  ผมเคยเจอเคยเจอคืออย่างอย่างเวลาไปเรียนเนี่ยไปเรียนกับอาจารย์ตุ๋ยเนี่ยนักเรียนที่มาเนี่ยมีหลากหลายครับ
อืม ครับ
บางคนก็เอามินิคูเปอร์มาเรียนก็มีนะ
อ่า
มีมินิมาเลย Cooper S มาเลย
อ่า
บางคนก็พอชมาเลย
ครับ
อ่าอะไรอะรถ Evolution อะไรเงี้ยมา
อ่า
High Performance
คือ ใช่มาเลยบางคนก็เป็นรถบ้านสามประตูมา
อืมอืม
แต่ที่ดีสุดก็คือที่เขาเช็คเช็ครถมาเฉยๆ
ครับ
อย่างรถรถ High Performance มาเลยเนี่ยที่ไม่ค่อยได้เช็คแล้วไปไปไปขับหนักๆอัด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 เข้าไปเนี่ยปรากฏว่ารอบหลังๆเบรกจม
อืม
รถสปอร์ตด้วยนะ
คือ คือเบรกแล้ว
ใช่เพราะว่า
ไม่อยู่อ่ะ
เพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยคือเราเราเราต้องการให้เรียนจริงๆ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ขับ
ครับ
ขับไปสิบรอบแล้วเอาวิดีโอมาดูกันมาคุยกันบนก็จะขับไปเพราะขับสิบรอบสิบรอบสิบรอบด้วยกันสมมติขับแค่พีระ
ฮะ อ่ะ
เบรกกี่ทีอะเบรก
โอ้เดี๋ยวเบรก
เลี้ยวฮอนด้า
อ่า
เบรกเดินคันเร่งเบรกสุดทางตรง
ครับ
เดี๋ยวมันร้อนมัน
อืม
นั่นแหละครับนั่นแหละมันจะทำให้รถบ้านที่แบบมีปัญหา
มีปัญหาโอ้โหนี่คือเรื่องของการไปเรียนรู้
ใช่
อ่าครับ
อืม
จากตัวพี่ก๋วยเจ๋งนะ
ใช่ใช่
ทีนี้ถามหน่อยว่าปกติอะยังไม่มาเป็นนักแข่งใช้ชีวิตทั่วๆไปเด็กนักเรียนมหาลัยวัยรุ่นถูกไหมฮะเที่ยวยังไงใช้ชีวิตหรือแบบเจอคนแบบขับรถเข้ามาในท้องถนนสวิสวัสดมาจี้ตูดพี่พี่ทำไง
ใส่เลยไหมครับ
ใส่เลยปะ
อยู่ที่ว่าเราขับรถอะไรครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็อยู่ที่ว่าไปกับใคร
อ่าอ่า
คือคือจริงๆแล้วผมขับบนถนนนะผมขับไม่เร็ว
นี่ไงอืม
แต่จริงๆจริงๆผมขับไม่เร็วจริงๆผมผมเป็นคนขับขับเรื่อยๆ
อ่า อ่า ครับ
คือถ้าข้างหน้ามันโล่งอะผมก็ไปเรื่อยๆผมจะไม่ใช่เป็นประเภทแบบมุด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 
ครับ อ่าฮะ
แต่คนที่จะให้ผมขับเร็วเนี่ยคือภรรยา
อืม
ที่แบบว่า
อืม
เอออืม
ช้าและรีบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทันทันเขาเขาเขาเป็นคนที่เร่งให้เราขับเร็วมากกว่าแต่ว่าเวลาเจอวัยรุ่นอะไรเงี้ยบางทีก็ก็มีมีนะมีมีเคยมีบางอารมณ์แบบว่าผมก็ขับไปเรื่อยผมก็หลบซ้ายให้เขาก็แบบแบบเหมือนแบบเฮ้ยอยากจะลองรถคันนี้หน่อยเว้ยอะไรเงี้ย
เออ เออ อ่า อ่าอ่า
เขาก็แซงไปไม่ไปมาอยู่ข้างหน้าเมียบอกจัดเลยสรุปแล้วผมไม่ได้ขับเร็วนะ
<laughs> นายสั่ง
<laughs> นายสั่ง
โอ้โห
นี่นี่คือชีวิตจริงๆเลยจริงๆ
เออฟุกเป็นไง
แปลกมาก
แปลกมาก
ใช่
คือเราถามหลายคนแล้วนะ
ครับ
นักแข่งทุกคนบอกว่าขับท้องถนนขับช้ามาก
ขับช้าผมคนขับช้า
ใช่
เออ
ขับเรื่อยๆครับคือ
ครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนแทบจะขับแบบว่าตามตามกฎหมายด้วยซ้ำคือแบบร้อยยี่สิบเราตรงไหนให้ร้อยยี่สิบให้เก้าสิบแต่ก็แต่คืออาจจะไม่ค่อยทันใจคนนั่งข้างๆอ่ะ
อืม ครับ ฮะ อืม
เขาก็จะแบบเออไปไปเร็วกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ด้วยความที่เราเราขับในสนามแล้วเราก็ขับเต็มที่แล้วไง
ครับอืม
อืมขับบนถนนเราก็เลยแบบอยากขับชิลๆสบายๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบ
อ๋อ
ไม่ต้องมาโหมันจะต้องแบบใช้สมาธิกับการขับบนถนนมันอันตราย